ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จ้า
อืมครับวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางคุณพ่อเหมือนเดิมครับพ่อ
ครับผม
ก็ท่านผู้ชมก็ขอกันมาเยอะครับ FC ก็ยังรอแนวทางคุณพ่อกันอยู่เยอะมากเลยครับพ่อ
เอา เลขไม่เข้ากัน
ครับยังไม่เข้า
ที่จริงก็ได้นะลูกได้ไอ้51อ่ะถ้าหนูดูลายพ่อหรือดูตัวแรกอ่ะ พอมันมองเห็นเลยนะ51
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อยู่ในลายอ่ะลูกอยู่ในลายเห็นไหมพ่อส่งไป3 ครั้งก็คือ2 ครั้งมันก็มีแต่51ยังไงก็เลี้ยวยังมองเห็นแต่51
ครับ โอ้มันเป็นในสูตรใช่ไหมครับพ่อ
มันอยู่ในสูตรอะที่พ่อไม่ชอบไงไม่งั้นพ่อจะเน้นให้55 57 71
ค่ะ
แต่พ่อ 51พ่อไม่ให้ดูสิ
อืม ครับครับพ่ออ๋อในสูตรมันมี51แต่คุณพ่อให้ 57
มองเห็นเลยนะ พ่อให้57แล้วก็71
อืมครับ
12อย่างเงี้ยไอ้51ข้ามไปได้ยังไงอ่ะ
ครับพ่อเสียดายนะพ่อเนาะ
51ตรงๆเลยนะก็ได้ลูกแต่ก็ได้แต่นิดหน่อยก็
<laughs> ครับ
พ่อก็เอาตัวนั้นเนี่ยแต่ที่ส่งให้นิวไปเล่น
อ๋อครับพ่อ
ก็ได้51ประมาณ12 ใบ
โอ้ได้12ใบเนาะค่ะ
แม่นนะลูกคือมัน เอ๊ะมันเห็นยังไงมันกระเด้งแต่51อ่ะ
ครับ
ที่พ่อส่งให้หนูดูเนาะมันก็เอ๊ะ นิวน่ะเบิ่งบ่เนาะน่าจะมีโชคบ่เนาะแล้วพ่อจะมั่นใจนะพ่อถึงไอ้สุดนี่พ่อจะบ่ให้ใครไปเบิ่งเลย นอกจากไอ้ที่เป็น
อืมครับ
ผู้ทำพ่อ
ครับ
ที่พ่อส่งให้เขาก็ถูกกันเยอะนะลูกหาหนึ่ง้
โอ ครับพ่อ
มันมาพาก3 ตัว ยังมีหาหนึ่งมาแจกตัวเยอะ
อืม ครับครับพ่อ อืมก็คือคนที่ถูกกับพ่อเนี่ยคุณพ่อส่งสูตรให้เขาแล้วเขาไปจับเอาในสูตรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
พ่อส่งแบบนี้ให้เขาเลยแบบ ประมาณจะ30กับ40 คนน่ะ
โอ
แล้วก็มีนิ้ว้คนเดียวเป็นคนที่40
ครับครับพ่อ
ที่พ่อส่งให้เรื่องแบบนี้นะคือพ่อจะมันจะจังได้กับสร้างพ่อคือก็เลือกส่งนะลูก
ครับพ่อ
ค่ะ
แต่30 กว่าคนนั่นก็เป็นคนอุปถัมภ์พอมาได้ใดแล้วเขาก็เลยส่งให้เขาก่อนทำมารยาทนิดนึง
โอ้ครับครับพ่อ
แต่
อืม ครับแต่ว่าดูในสูตรมันก็มีอยู่นะพ่อในตารางมันก็เด่นไปที่5กับ1นะพ่อเนาะ
งวดนี้ ใช่ลูกใช่แล้วจับเอาตัวนั้นน่ะ
ที่พ่อส่งมาในสูตร ครับ
เอาตัวมันเยอะที่สุดมาจับ งวดนี้มันก็มันจะมีหลักสิบนี่มันจะมี9กับ5แค่นั้น
หลักสิบงวดนี้9กับ5ใช่ไหมคะ
นี่ลูกเนี่ยข้างบนก็9กับ6
อืมครับครับ
แต่พ่อจะจับให้ยังไง
ครับพ่อ แล้วปีใหม่แล้วนี่คุณพ่อมีการปรับเปลี่ยนสูตรไหมครับพ่อ
พ่อมันตั้งแต่พ่อเห็นมาพ่อบ่เคยทิ้งสูตรนี้เลยมันคือจังไดมันก็มาอยู่แล้ว
อ๋อ
นอกจากว่าพ่อจับมันจับบ่ถูกเองแต่คือมันมีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
อ๋อครับ ครับพ่อ
แต่ปีใหม่มานี่เริ่มปีละนับหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ละเริ่มปีแรกเลยเนาะ
ครับ ครับพ่อ
แต่ถือว่าสองงวดถือว่าสองงวดนะ
ครับ อ๋อแต่สมมติว่าในสูตรนี่มันถูกอยู่แล้วแต่ว่าหยิบออกมาไม่ถูกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืมถ้า
นอกจากว่าคนที่เขาตามพ่อมานานๆแล้วเขาจะรู้หลักพอเราเขาจะจับตัวเอง ส่วนมากของเขามันไม่ถูก
อ๋อ ครับ แต่ถ้าว่าจะหยิบให้ถูกเลยมันหลายตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่มัน พูดตรงๆเนาะพูดคือ พ่อไป เอาเลขที่ตัวเองชอบ ไม่ดูตามสูตรไม่เอาตามสูตร
อ๋อครับ
แต่เอาไปไม่ถ้าเอาตามสูตรก็คือได้ทุกงวด
คุณหมอบางงวดคุณพ่อก็เอาตามที่ตัวเองชอบบางทีก็ไม่ได้เอาตามสูตรนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่ใช่ไปเอาที่เอากำลังนิดๆเอาที่มันมาเยอะๆไอ้ที่ลองๆเราไม่เอาอย่างเงี้ย
อืมครับ อ๋อครับครับ
เนี่ยปัญหาของมัน
อืมครับพ่อก็ประมาณว่ารักอย่างใจอย่างนี้นะพ่อเนาะ
นะ ใช่ลูกใช่ วันนี้พ่อจะให้ข้างบน3ตัวนะลูก
ครับพ่อ
แยกเลยแยกเลย
ครับ
วันนี้ให้96 692
สามตัว692
แล้วก็862
862
862ถ้าชอบ2ตัวก็ตัดเอา
โอ้ครับครับพ่อ
ข้างบนลูก ตอนนี้3ตัว
ครับ
บินเอาใน3ตัว
ครับครับพ่ออันนี้ชุดต่องวดเนาะพ่อเนาะ
ใช่ลูกแล้วก็ ข้างล่างเนาะล่างก็เอา94
ครับ
อะไรนะคะพ่อ
94ลูก
94
94
94 54
94 54
แล้วก็84
84
94 54 84 3ตัว3หางลูก
ครับครับพ่อล่างสามตัวบนสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่ข้างบนก็ให้3ตัวให้ถ้าคือชอบ เล่น2ตัวก็ตัดเล่นด้วยก็ได้
ค่ะ
ครับครับพ่อ
อ๋อตัดเล่นก็จะเป็น
แต่ 9 9
62 92แล้วก็86แค่นั้นเนาะค่ะเนาะคันตัดเลนสองตัว
ฮัลโหล แม่ลูกแม่ ใช่ลูกใช่
กับ82เนาะคู่หนึ่งค่ะ
อืมครับ
ครับผม แต่ทางล่างพ่อก็ให้94 84 54
ครับ
ชอบ3ตัวนี้พ่อชอบเลยลูกทีนี้สุดเต็มๆเลย
ครับ
ได้ยิ้มแล้วไปมันบ่แก้โต
ครับครับพ่อ
นะ
อืม
94 54 84
ครับ สามตัว
เน้นให้ก็คือ54
ครับพ่อ
ก็ เน้นให้54นะลูก
54ล่างใช่ไหมครับพ่อ
54ล่าง
ครับครับพ่อส่วนสามตัวคุณพ่อเด่นตัวไหนครับ
พ่อชอบ862
อ๋อ862ชอบมากกว่า96692นะพ่อเนาะ
ใช่ลูกแต่ก็เอากันไว้แค่ 2หางเองเนาะ
ครับ ครับพ่อกันไว้ก็ได้ครับพ่อ
เพราะว่าของพ่อมันเคยมาสามตัวตรงเนาะค่ะ
อืม
แม่นลูกแม่นวันนี้มันข้างบนเลขหลักร้อยมันจะได้6กับ8มันก็เลยทิ้งบ่ได้
อ๋อครับครับพ่อหลักร้อยมันได้หกกับแปดใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
ครับครับ อืมปกติถ้าเกิดว่า
หลัก สิบมันก็ได้9กับ6อยู่ดีอ่ะ
ครับพ่อ
มันจะสลับกันอยู่แค่นี้ลูกอยู่เล็กๆแค่นี้
อืม ครับครับพ่อ อืมถ้าเกิดว่า หลักร้อยแม่นนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืมครับ
บางที ถ้าเราจับหลักหลักสิบหลักหน่วยได้นี่ก็คือ ได้ละ
อ๋อครับ อันของงวดนี้นี่มันมาตรงกันหลายสูตรไหมพ่อตัวที่คุณพ่อให้มาเนี่ยครับ
มัน9มาเยอะที่สุด
อ๋อครับ
เด่นเด่นที่เก้าเนาะค่ะงวดนี้
9 นี่ลูกเนี่ย9แล้วก็6
ครับ
มันทิ้งตัวไหนตัวหนึ่งก็ไม่ได้คือที่จริงมัน9กับ6ถ้ามันมาคู่กันมันออก96 69มันคงจะไม่ออก
อ๋อครับ
มันจะจับยากหน่อย
ครับครับพ่อ
คือถ้าให้ตัว เอาให้ไปอยู่หลักร้อยหลักสิบได้แต่อย่าเอามาใกล้กัน6 9อย่างนี้ก็มันไม่น่าออก
อ๋อครับครับพ่อ
นั่น ให้เป็น692 962อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับพ่อ
ค่ะ
แล้วส่วนแม่บ้านของคุณพ่อได้โชคไหมล่ะได้โชคได้ลาภไหมครับพ่องวดก่อน
ก็เขาไปถูกไอ้อย่างที่เขาฝันน่ะพอเอากบมาขังไว้ในตุ่ม
ครับ
เขาว่าเขาก็เลยตี90
อ๋อครับ
อืมค่ะ
โอ่งปากโอ่งก็เป็นศูนย์มันเป็นเล็กเหมือนกลมๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็เลย90ก็เลยได้
อ๋อ
ของพิเศษของเขา
เราก็บ่ได้ตีออกเป็นเลขเนาะ <chuckles> ค่ะ
เออครับที่คุณพ่อฝันว่าได้จับกบเนาะตอนโค้งสุดท้าย
นะ
ครับครับ
ไม่หนึ่งก็เก้า
อืมครับพ่อ
วันนี้ก็ฝัน กบมันวิ่งวิ่งตัวใหญ่วิ่งไป เอ๊ะมันวิ่งโดดลงน้ำ91
อ๋อครับครับ
กบตัวใหญ่กระโดดลงน้ำไม่ได้จับเลยเพราะวิ่งไล่ตามเลยปรากฏว่ากบโดดลงน้ำ
อ๋อครับ
น้ำก็ขึ้นหนึ่ง น้ำก็หนึ่งกบก็เก้า
โอ้ครับพ่อ
91อะไรฝันนะลูก
ครับครับพ่อ
แต่มัน เอ๊ะมันยังไงมัน
ครับก็ลองเอาให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูเนาะพ่อเนาะ
ใช่ลูกใช้เลข
ครับครับ
ใส่เลขฝันไปด้วยแล้วลูก91
ครับครับ
91เนาะค่ะ กบมันกระโดดลงน้ำใช่ไหมคะ
ระบุว่าเป็นเลข ใช่ลูกใช่
โอ้ ค่ะ
อืม กบกระโดดลงน้ำ
บ่แน่เนาะเพราะว่าคุณพ่อก็ฝันแม่นคือกันเนาะ
อืมครับ
งวดเมื่อกี้เราเอาบ่เป็นเนาะเมื่อกี้นี้
ใช่ลูกใช่ แม่ลูกใช่พ่อเอาไม่เป็นเอง
ครับ แต่ว่าก็คือแม่บ้านของคุณพ่อเนี่ยก็ไปตีถูกใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืม
แล้วก็ถูกในแผนกของเขาโรงพยาบาลพระมงเอกพระนั่งเกล้าละ ทั้งแผนกเขาได้บท
โอ้ค่ะ
อ๋อครับ
เขาเล่น990 09
อ๋อครับครับพ่อ
ได้เฮกันอยู่เห็นพ่อเขาไลน์มากำลังกินเลี้ยงกัน
อืมครับครับ ก็แปลกมากเลยนะพ่อเนาะสังเกตเลขตัวไหนดังๆมันจะไม่ออกภายในงวดนั้นมันจะไปออกงวดถัดไป
ใช่ลูกใช่
ครับเหมือนงวดก่อนหน้านั้น09ดังดังไม่ออกเนาะ
ไม่ถูก
ครับ
ปีเกิดพ่อด้วยนะแล้วเราฝันก็ฝันจนพ่อเมื่อไหร่ไอ้เลข0990มันออก
อ๋อครับครับพ่อ
แล้วพ่อเกิด2509
อ๋อครับครับพ่อ
อืมผู้ใดไปตัดเล่น
อืม
ออกเต็ม
เนาะ
อืม
509 209
เออ
เต็มเต็มเลยแหละลูก
เต็มเต็มเลยนะพ่อเนาะตัดเล่นสามตัวเลยนะครับ
ใช่
209เนาะ <chuckles>
เขาบอก หมู่บ้าน เขาบอกว่าเขาฝันเห็นพ่อทีไรหวยจะออกตัวเนี้ย
อืมครับ
แล้วเขาว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาพ่อจับกบไว้เอามาขังไว้ในโอ่ง กบมันเขาบอกว่ามันยังไงมันก็เก้าพี่เก้าก็หนึ่งบอก
ครับครับ
แล้วก็ไอ้ปากโอ่งมันเป็นมันก็ต้องศูนย์เขาบอกเขาก็เลยตี 9009
ครับเป็นกลมๆ <chuckles>
แต่509เขาก็เล่นนะแต่2ไม่เอา
อ๋อเอาแต่ 509
ค่ะ
เรา509
อ๋อครับครับ อืม ครับแล้วฝันในลักษณะอย่างนี้นี่คุณพ่อไม่ได้จับกบใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ได้จับลูกปรากฏว่ากบมันตัวมันใหญ่เนาะเพราะอะไรไม่ทัน แต่ไปได้ปลาก็ได้แต่มันก็คงมีโชคอีกกับลูกมันก็จะฝันได้จับปลาดูกบเมื่อที่แล้วปลาไม่ได้จับ
อ๋อ อืมครับ ครับ
ปลาไม่ได้จับจับแต่กบ
อ๋อ
งวดนี้จับปลา
ครับ ครับแล้วที่คุณพ่อฝันว่าเห็นกบโดดลงน้ำได้เล่าให้แม่บ้านฟังหรือยังครับพ่อ
แต่ว่า ถ้าหมดเขาก็ตี91
อ๋อตี 91
โอ้ค่ะ
ใช่ เล่นลอตเตอรี่มามันไม่ใช่10 กว่าใบแล้วหรือ
อ๋อครับ
เขาเล่นในแอปกระเป๋าตังค์กันเนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
91เห็นไลน์มาบอกหลายใบอยู่ไม่ได้ดูแต่รู้ว่าหลายใบ
ครับครับพ่อ
แต่ก็เรามาตรงกับสูตรทองไง94 95ได้94 94 84 54มันก็มี9อ่ะ
ครับ
วันนี้ยังไงก็9ก็ต้องมา
ครับงวดนี้ยังไงก็ไม่น่าจะหนีเก้าเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
น่าจะมี9
ครับครับพ่อ อืมแต่ว่าเลขงวดนี้เลขคุณพ่อสวยเนาะ
ค่ะ
แปด
สวยครับสวย
862นี่ชอบมากเลยครับพ่อ
เขาสามตัวอีกบ่จักเนาะค่ะ <chuckles>
อืม 862ครับ
น่าจะมา3 ตัวนะลูกเหมือน
ครับครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะพ่อแล้ว
3 ตัวบน2 ตัวล่างน่าจะได้เฮแหละเนาะ
ครับครับพ่อใช่ครับ
นั่น
แล้วก็962นี่เลขตัวนี้ก็เคยออกมาแล้วเนาะ692
จ้ะ
692 692 เนี่ย
ใช่ใช่ลูก
ครับ
เราเนี่ยไม่ได้หรอกหนัก 8338ยังกลับมาบอกตั้งบ่อย
ครับ ครับครับพ่อ
นะ
คือจัง503กับมาหา30 3ตัวน่ะออกซ้ำกันสองรอบเนาะค่ะ
ใช่ลูก
อืม
เมื่อที่แล้วพี่พ่อก็ถูกก็ได้เลขหน้า ไม่ได้เขาส่งมาให้ทางใต้เขาส่งมาให้4 ใบ446ได้3 ใบ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อดวงดีกับลอตเตอรี่แรงเนาะค่ะเนาะ
เออครับครับผม
ไม่เขาไม่ได้ซื้อนะก็ส่งมาให้
อ๋อเขาส่งมาให้ค่ะ
อ๋อเขาส่งมาให้
ก็ส่งเป็นพัสดุมาให้พ่อ
อืมครับแต่ก็ถือว่า
เด็ก
ยิ่งดวงดีไปใหญ่เนาะพ่อเนาะไม่ได้ซื้อแต่ว่าได้รางวัลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราส่งเสริมเราส่งเสริมเขาเขาก็ส่งเสริมเรา
ครับครับพ่อ
เขาก็ได้51ไปตั้งพอ51ได้51เขาถูกเยอะถูกเยอะจริงๆ
อ๋อ
พอยัง
อ๋อ
พอยังคิดเอ๊ะนิวได้ดูไลน์ที่เขาส่งไปให้ไหม เพราะมันในทั้งสามครั้งที่พ่อส่งไปเนี่ย
อืม
มันมองเห็นแต่51
อ๋อครับครับพ่อ
เต็มเลยหนูดูใหม่นะลูกดูใหม่
ครับครับเมื่อกี้ประกอบกับช่วงปีใหม่ด้วยพ่อกำลังติดธุระลงไปอุบลเลยครับพ่อ ก็เลยวุ่นเลย
เรียบร้อยยังลูกเรื่องที่ดิน
ก็เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
เออดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับกลับมาก็ไข้ขึ้นอีกพ่อ <chuckles>
<laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงมันหนาว
ครับ
อยู่พันพ่อก็หนาวหนาวพ่อใส่เสื้อกันหนาว3 ชั้น
อืมครับครับพ่อ
ยามมื้อเช้าเนาะหนาวคัก
หนาวแห้งลูกอันใดใครอยู่อุบลอัน ยิ่งหรือผู้ชายอยู่อุบล
อันน้องค่ะผู้หญิงจ้ะ
โอ้โหน้องคนอุบลนิ้วล่ะนิ้วคนจังหวัดใดลูก
ค่ะ
คนบุรีรัมย์ครับพ่อ
โอ้หน้าล่ะถึงพูดไทยครับ
<chuckles> ครับ
<laughs>
ครับส่วนใหญ่ถ้าพูดแถวบ้านก็จะพูดภาษาโคราชครับพ่อ
บุรีรัมย์
<chuckles>
เองกับข้าเนี่ยเนาะ
ครับครับผม
<laughs>
ครับ ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไง
ประมาณวันที่14 12เอาประมาณ12เดี๋ยวพอจะขับให้เน้นๆอีก
ค่ะ
ครับครับ
ครั้งหนึ่ง
ครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูเนาะเผื่อคุณพ่ออาจจะมีเพิ่มให้หรือว่าอาจจะคัดตัวเด่นๆให้เนาะพ่อเนาะ
12นะลูก มัน ใช่ลูกใช่
ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ย
โอ้ยนิ้ว ถ้ามา55พ่อได้เป็นแสนนะ
โอ
โอ้มาเบิ่นแม่นบ่ค่ะ
้ อืม
แม่ลูกท่าน5557
อืมครับครับครับ
ค่ะ
ดีหน่อยว่าเขายังส่งมาให้ไม่งั้นขาดทุนเยอะยับ
โอ้
ค่ะ
ครับครับพ่อ เสียดายเนาะมันก็51มันตัวเลขที่ไม่คิดว่ามันจะออกนะครับ
ค่ะ
ใช่ลูกใช่ถ้ามา55คือมันเกาะกันหมดไงทั้ง9ช่องอ่ะ5555แล้วมันมี1อยู่2ตัวแค่นั้นแหละ51
อืมครับครับพ่อ ก็คือไม่คิดว่ามันจะมาออกไอ้ตัวที่มันเด่นน้อยอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับ
ไม่คิดว่า1จะมา
ครับพ่อ
คนที่จับทางพอได้เขาก็ได้เขาก็มีโชคเนาะ
ครับครับพ่อ
มันดวงใครดวงมันแหละลูก
ครับพ่อใช่ครับ โอเคเนาะท้ายคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมเนาะใครที่ว่าได้โชคได้ลาภ
ค่ะ ค่ะ
ในงวดนี้เนาะอยากจะมีสินน้ำใจกับคุณพ่อก็ได้อย่างนี้นะครับ
อันนั้นอย่าเพิ่งมันเลยไม่เป็นไรลูก ดูไปก่อนให้มันให้มีเงินก่อน
ครับครับพ่อก็คิด
ค่ะ
มีทุนมีอะไรเล่นกัน
ว่างวด ครับครับพ่อ
ไอ้คนให้ก็อยากให้ถูกเยอะ
ครับพ่อก็คืองวดนี้แหละมีเปอร์เซ็นต์ถูก3ตัวแน่เลยพ่องวดนี้
โชคดีลูกโชคดี
ครับครับขอบคุณพ่อมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดเซียนขอนแก่นนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ 2568 นะครับตัวเด่นก็คือขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชมด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีเลขความฝันของคุณพ่อด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกๆท่านเลยนะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับแนวทางยังไงก็ฝากติดตามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยนะครับเพื่อจะมาย่อมาเด่นให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ